អឺឪចាស់ធ្វើផ្លូវមែន
ផ្លូវផ្លូវតាមផ្លូវ
យ៉ាង
ធ្វើឲ្យស្រួលអូ
បាទបាទឪចាស់ហ្នឹង។
สถานการณ์ริมชายแดนไทยกัมพูชายังคงตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าทางกัมพูชาจะยอมเจรจาแต่โดยดี ก็ใช่ว่าจะหาข้อสรุปได้ เนื่องจากในพื้นที่เขตแดนกัมพูชายังมีการเสริมกำลังทหารและกำลังอาวุธอย่างต่อเนื่อง เมื่อมีการเคลื่อนไหวเช่นนี้ ทางผู้มีอำนาจในไทยก็ได้แต่บอกว่าหากกัมพูชาเปิดศึกยิงก่อน ทหารไทยทุกหน่วยก็พร้อมสแตนบายในพื้นที่ หมายรวมไปถึงยุทโธปกรณ์ต่างๆ ที่จะสาดใส่กันในวันทำสงครามแถมยังเชื่อมั่นว่าไม่เกิน 3 วันจะปิดเกมทหารเขมรลงได้ แบบที่คนไทยไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ ถึงแม้ว่าเรื่องราวการสู้รบรุนแรงยังไม่เกิดขึ้น เป็นเพียงการยั่วยุกันของทางทหารเขมร ด้วยความอดทนอดกลั้น ปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดของทหารไทย จึงทำให้ในวันนี้เหตุการณ์ยังไม่บานปลายไปกันใหญ่ แต่สงครามโซเชียลที่ประชาชนของทั้งสองประเทศ ต่างฝ่ายต่างฟาดฟันกัน ยิ่งทำให้ขยายความรุนแรง และสร้างความเกลียดชังมากขึ้นไปอีกไหนจะคลิปทหารปะทะเถียงกันในพื้นที่ ซึ่งมีออกมาให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะ ประชาชนคนไทยจึงไม่สามารถวางใจได้ว่า สถานการณ์ริมชายแดนจะเรียบร้อยดี อย่างที่ผู้มีอำนาจรายงานเหตุการณ์จริงหรือไม่ ต่อมานายกรกฎเกตแก้ว นักรบเดนตายหลายสมรภูมิ และยังเป็นนักเขียนวีรกรรมทหารพราน เปิดเผยว่าสายลับสองหน้าฝั่งเขมรบอกว่าเขมรได้วอบอกกัน ว่าถ้าเจอทหารไทยให้ปะทะสร้างสถานการณ์เลยข่าวนี้เชื่อถือได้แต่ผมไม่ขอลงรายละเอียด ด้วยความเป็นห่วงทหารชายแดนเขมร ผมรู้จึงอยากบอกให้ทหารชายแดนเขมรระวังตัวมากขึ้น อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่รู้เขารู้เราดีที่สุด เพราะเขมรไว้ใจไม่ได้รู้ๆกันอยู่ ยิ่งตอนนี้ฮุนมาเน็ตขู่ไทยฟ่อๆจึงอย่าประมาท จะเห็นว่าเขมรแสดงความก้าวร้าวขึ้นเรื่อยๆขณะที่ตาเมือนธมทั้งแม่ทัพภาคที่2 โฆษกกลาโหม บอกว่าเป็นของไทย อยู่ในอธิปไตยไทย เขมรยังมาชี้หน้าทหารไทยบนแผ่นดินไทย และไล่คนไทยออกไปจากแผ่นดินไทย โดยอ้างว่าหมดเวลาเข้าชมปราสาทแล้ว จนมีการโต้เถียงกันกับคนไทย จริงๆแล้วผมก็มีข่าวลับอยู่นะครับ แต่ว่าเปิดเผยไม่ได้เท่านั้นเอง เราก็มีสายลับอยู่บ้าง ดักฟังการส่งข่าววิทยุของเขมร ว่าได้รับการสั่งจากหน่วยเหนือของเขาให้ลาดตระเวนมาปะทะกับทหารไทย เพื่อสร้างสถานการณ์ เพื่อจะนำไปสู่เป้าหมายสูงสุดที่เขาวางไว้ เขาพยายามยั่วยุ ส่วนข่าวที่เราดักฟัง เขาให้ยิงก่อนเลย แล้วก็โยนความผิดว่าเราเป็นคนยิงเขาก่อน สถานการณ์มันก็ตึงเครียดอย่างที่เห็น ตราบใดที่รัฐบาลไทยยังไม่เด็ดขาด เขมรก็จะก่อกวน สร้างความรำคาญเพื่อเป้าหมาย เพื่อจะไปสู่นานาชาติให้กองทัพประเทศไทยมีภาพติดลบ เพื่อที่เขาจะเอาทั้งปราสาทตาควายและช่องบก ตามที่เขาได้ไปยื่นไว้ที่ UN ผมว่ารัฐบาลเราต้องมีความเด็ดขาดมากกว่านี้ ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้เราก็จะลำบากนะครับ เพราะว่ามันเป็นอธิปไตยของไทยอยู่แล้ว อย่างปราสาทตาควาย ปราสาทตาเมือนธม เมื่อก่อนนี้ก็มีแต่ทหารไทยเราอยู่นะครับ ไม่เคยมีทหารชาติเขมร หรือทหารชาติอื่นขึ้นมาเลย ก็สมควรจะต้องทำรั้วให้เหมือนเดิม สำหรับทหารผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ เพราะว่ากองทัพไทยเรามีแสนยานุภาพ และมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย การข่าวเราดีเยี่ยมนะครับ เรารู้หมดแต่เราไม่พูดแค่นั้น ก็อยากจะให้คนไทยส่งเสียงดังๆว่าให้รัฐบาลนี้เข้มแข็ง และอนุญาตให้ทหารเข้าไปทำรั้วในปราสาทตาเมือนธม เพื่อตัดปัญหาไม่ให้เขมรมาข่มขู่ก้าวร้าว ก่อความวุ่นวาย ต่อมานายกรกฎเกตแก้วได้โพสต์อีกว่า หลายช่องได้นำบทความของผมที่ลง Facebook ไปลงข่าว ข้อมูลนี้ผมได้มาจากสายข่าวลับฝั่งกัมพูชา ที่ดักฟังการส่งวิทยุของเขมร ที่บอกให้ปะทะกับทหารไทยสร้างสถานการณ์เมื่อลาดตระเวนไปเจอ หลังจากผมลงข่าวนี้ไม่กี่วัน จ่าสมครกกับเพื่อน ก็ได้ติดอาวุธ รุกล้ำแดนไทย เข้ามาแถวปราสาทโดนตรวน เขมรพูดจาก้าวร้าว จ่าสมครกถือ RPG ทำท่าจะยิงทหารพรานกรม 23 ดังที่เป็นข่าว แสดงว่าเขมรมีแผนจะปะทะสร้างสถานการณ์ขึ้นจริงๆ ทหารไทยต้องไม่ประมาท รู้เขารู้เราจะได้ไม่พลาด ชีวิตไม่มีอะไร ตุยแล้วตุยเลยนะ จะบอกให้ แต่ผมยังเชื่อว่าทหารพรานไทยจะไม่เสียท่าเขมร นอกจากนี้นายกรกฎเกตแก้วยังโพสต์ข้อความถึงจ่าสมครกด้วยว่า ขำจ่าสมครกได้เป็นวีรบุรุษเขมร สมครกแค่ถือ RPG แอคอาร์ตทำห้าว ขู่ทหารพรานก็ได้เป็นวีรบุรุษแล้วง่ายจัง ยังไม่ได้ยิงสักนัด ผมดูอาการของสมครกแล้วแกจะกลัวจนลนลาน ทำท่าจะยิง RPG ใส่ ถ้าผ่านสนามรบมาจะรู้ว่ายิงใส่ทหารพรานไม่ได้ เพราะจะทำให้เขมรที่อยู่กับทหารพรานตุยไปด้วย แต่เขาก็ได้เป็นวีรบุรุษ เช่นเดียวกับพลตรีเนี้ยขู่จะยิงทหารไทยที่ปราสาทตาเมือนธม ก็ได้รับเหรียญกล้าหาญอะไรมันจะง่ายขนาดนั้นหลักการเชิดชูให้เป็นวีรบุรุษได้เหรียญกล้าหาญของเขมรนี่มัน ไม้หลักปักขี้ควายจริงๆใช่ไหมครับ FC ชื่อวีรบุรุษตอบว่าเหรียญกล้าหาญได้มาง่ายๆแบบนี้ค่ามันอยู่ตรงไหน รู้ไหมว่าการเป็นวีรบุรุษและได้รับเหรียญกล้าหาญของนักรบไทยนั้นได้มายากมาก มีหลักมีเกณฑ์ไม่ใช่ไม้หลักปักขี้ควายแบบเขมร จะต้องมีผบ.เสนอความดีความชอบขึ้นไปขอพระราชทานจึงจะได้ ไม่ใช่ให้กันเอง ผมจะเล่าหลักการให้ฟังคร่าวๆเช่น มีการรบกับข้าศึกอย่างดุเดือด ถูกข้าศึกล้อมโจมตีหนัก เรากำลังเสียเปรียบถ้าเหตุการณ์เป็นอยู่แบบนี้ ฝ่ายเราจะต้องละลายหมดแน่ ได้มีทหารเรา นายหนึ่งยอมเสี่ยงตายบุกถล่มแหกวงล้อม ออกไปขอกำลังเข้ามาช่วย ข้าศึกได้รับการสูญเสียหนักจึงถอยไปที่ทหารที่ถูกล้อม รอดตายหมู่ เรียกว่าทหารคนนั้นเป็นคนแก้ไขสถานการณ์ที่เรากำลังเสียเปรียบให้กลับมาได้เปรียบ แบบนี้โอเค เข้าเกณฑ์ ได้รับการยกย่องเป็นวีรบุรุษ หรืออาจได้รับเหรียญกล้าหาญด้วย แต่ก็ได้ยากมาก หน่วยกล้าตายนินจา เกือบได้เหรียญกล้าหาญ การรบกับเวียดนาม เขมรเฮงสำริน ที่เนิน 538 ช่องโอบก ผมอยู่หน่วยกล้าตายนินจา เป็นหัวหอกบุกทะลวงเข้าตี ถูกข้าศึกยิง ต้านอย่างหนาแน่นมาก ข้าศึกมีป้อมปืนกลหนักที่ยิงต้านการบุกรุกของเรา ไม่ให้เราเข้ายึดฐานเขาได้ รบกันนานแรมเดือนก็ไม่สามารถยึดเนิน 538 ได้ เรามีคนเจ็บเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งบุกหนักยิ่งเจ็บเพิ่มมากขึ้น เราไม่สามารถฝ่าป้อมปืนกลเข้าไปได้ ถ้าไม่ทำลายป้อมปืนกล หน่วยกล้าตายนินจาต้องทำลายป้อมปืนกลหนักของข้าศึกให้ได้ ไม่อย่างนั้นบุกเข้าไปไม่ได้ เล็กสิงปืนไวกับรวยลพบุรี รับอาสาเสี่ยงตาย เข้าไปทำลายป้อมปืนกล ยอมเอาชีวิตเป็นเดิมพัน บ่ายวันนั้น ผมกับเพื่อนนินจากล้าตาย 911 ยิงกดไปที่ป้อมปืนกลข้าศึกอย่างหนัก เล็กกับสำรวยคลานเข้าไปทำลายปืนกลข้าศึก เราใช้ระเบิดตอร์ปิโดระเบิดสนามทุ่นระเบิดข้าศึกก่อน แรงระเบิดตอร์ปิโดทำให้เกิดร่องลึก 50 เซนติเมตร เล็กกับสำรวยคลานไปตามร่อง ในขณะที่ผมกับเพื่อนนินจายิงช่วยกัน ยิงกดข้าศึกไว้อย่างหนัก ยิงต่อเนื่องรัวสนั่นข้าศึกยิง RPG M79 ค82 สวนมาหนาแน่นมาก เล็กกับสำรวยคืบคลานฝ่าสะเก็ดระเบิดของข้าศึกเข้าไปเรื่อยๆ ตอนนั้นปืนกลที่ป้อมหยุดยิงใส่เรา เพราะถูกนินจายิงกดหนาแน่นไม่หยุด คนยิงปืนกลได้หลบอยู่ในป้อมไม่กล้าโผล่หัวขึ้นมายิง เล็กจึงได้โอกาสคลานเข้าไปถึงตีนป้อมปืนกล เขานั่งอยู่ตีนป้อมปืนกลกำลังจะถอดสลัก M26 ยังไม่ได้หย่อนเข้าป้อมปืนกล ถูกข้าศึกในป้อมหย่อนระเบิดออกมาจากช่องยิงปืนกลก่อน ระเบิดตกข้างๆเล็ก ส่วนรวยอยู่ห่างประมาณ 6-7 เมตร คอยคุ้มกันให้เล็กด้วยสัญชาตญาณของนักรบที่โชคโชน เขารีบหยิบระเบิดลูกนั้นยัดกลับเข้าไปที่ช่องของป้อมปืนกลทันที พอระเบิดหลุดลงในป้อมก็ระเบิดตูมสนั่น แรงระเบิดได้ฉีกร่างข้าศึก วิญญาณออกจากร่าง กลายเป็นผีเฝ้าเนิน 538 ไป FC อาจสงสัยว่าทำไมระเบิดที่ข้าศึกโยนออกมาไม่ระเบิดใส่ทหารพรานเล็ก ขออธิบายว่าระเบิดจะถ่วงเวลาประมาณ 5 วินาทีจึงจะระเบิด แต่ข้าศึกรีบเกินไป พอถอดสลักออกก็โยนใส่เล็กเลย ยังไม่ถึง 5 วินาที เล็กรีบจับโยนกลับไปครบ 5 วินาทีพอดี จึงเกิดระเบิดตูมเหมือนในหนัง แต่มันคือเรื่องจริง จากเหตุการณ์นี้ทำให้ป้อมปืนกลข้าศึกถูกทำลาย นินจากล้าตายจึงบุกเข้าไปได้ และไล่ยิงถล่มเขมรเฮงและเวียดนาม ในฐาน 538 จนสามารถยึดฐาน 538 คืนมาได้ในบ่ายวันนั้น ข้าศึกนอนไม่หายใจเกลื่อนฐาน มีทั้งเวียดนามและเขมรเฮงสำริน ที่เอาชีวิตมาทิ้งในแผ่นดินไทย เหรียญกล้าหาญไม่ได้มาง่ายๆ งานนี้ไม่มีทหารพรานคนใดได้รับเลย ขนาดหัวหน้ากิติเทพ พานินจาบุกโจมตีเจ้าหน้าที่ หัวหน้ากิติเทพได้รับบาดเจ็บจาก RPG ของข้าศึก ท่านยังไม่ได้รับเลยครับ ที่จริงผมมีภาพในเหตุการณ์นี้เยอะมากครับ รวมทั้งภาพหัวหน้ากิติเทพที่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ ผมจึงนึกขำไงครับ ที่เห็นจ่าสมครกของเขมร แอคอาร์ตถือ RPG ทำห้าว แล้วได้รับการยกย่องเป็นวีรบุรุษของเขมร แต่ผมดูท่าแล้วเคยรบหรือเปล่าก็ไม่รู้ เห็นลุกลี้ลุกลนกลัวจนลนลาน เสือจะไม่เห่าเหมือนหมา ถึงเวลาจะขย้ำเหยื่ออย่างเดียว
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ